สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ โอ้โห จะลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้านะฮะในภายในบ้าน ก็เลยหาโซล่าเซลล์ที่เป็นหลอดไฟติดอยู่กับโซล่าเซลล์แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะ แต่ก็ยังคิดว่าประเมินไว้แล้วราคามัน ค่อนข้างสูงนะฮะ ก็เลยเล่นรุ่นที่มัน พอใช้ได้นะฮะ แต่อาจจะไม่สว่างทั้งคืนนะฮะ อาจจะสว่างถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็หมด นะฮะ แต่ก็ราคาก็พอไปกันได้นะฮะ มันไม่หนักหนานะฮะ164 บาท ค่าขนส่งเสร็จสรรพ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลย ก็ตัวนี้นะฮะ มันมีรีวิวประมาณ น่าจะเป็นพันนะฮะ ไม่น่าถึงนะฮะน่าจะประมาณ 800-900 คนนะฮะ ที่มาซื้อแล้วก็รีวิวไว้ เดี๋ยวผมแกะด้านหลังนะฮะ ด้านหน้าเผื่อส่งกลับนะฮะ คือทางที่ดีที่สุดนะฮะ คือทางลาดยาง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือแกะด้านหลังนะฮะ เพราะว่าแกะด้านหน้าเนี่ยเผื่อสินค้า เนี่ยถ้าผมลอกตามตะเข็บเนี้ย นะฮะ เผื่อสินค้ามีปัญหาหรือว่าใส่ก้อนหินมานะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะคืนไม่ได้นะฮะ เพราะว่าบาร์โค้ดฉีกขาดนะฮะ ดีที่สุดคือตัดด้านหลังนะฮะ แล้วก็แปะเทปกาวถ้าขอคืนสินค้า มันก็จะสะดวก นี่ประมาณนี้นะฮะ พอเราคืนสินค้าเนี่ยเราก็แปะคืนนะฮะ ชื่อที่อยู่เราก็ไม่ฉีกขาดบาร์โค้ดก็ไม่ฉีกขาด นะฮะมันเป็นเทคนิค โอ้โห อะไรนะ อันนี้อาจจะอ่านผิดนะ Solar Induction นะ Wall Lamp อ่านประมาณนั้นมั้งฮะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย โอ้ยมีรีโมท โอ้ย164ค่าขนส่งเสร็จสรรพ มีรีโมทนะฮะโอ้โหมันธรรมดาที่ไหนอ่ะ โอ้โหเป็นไงเล่า โอ้โห6หลอด ทำไมเล่น6หลอดนะฮะ คือตรงเนี้ย คุณต้องคิดถึง ขนานนะฮะไม่ใช่อนุกรม คืออะไรที่มันเป็นขนานเนี่ย คือหลอดใดหลอดหนึ่งเกิดอุบัติเหตุขาด หรือว่า QC เขามาไม่ดีนะฮะ เกิดมันขาดเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ หลอดอื่นๆมันต่อขนานอยู่นะฮะไม่ได้ต่ออนุกรม มันก็ยังใช้งานได้นะฮะโอ้โห6หลอด คืออย่าไปคิดว่าเอ๊ะ ใช้แค่หลอดเดียวแล้วหลอดนั้นขาด ขาดคือจบนะ <laughs> คือจบเกมไปเลยอ่ะไม่รู้ว่า150วัตต์50วัตต์หรืออะไรต่างๆ คือถ้ามันมีหลอดเดียวมันขาดก็คือมันจบนะฮะแต่ถ้ามันมี6หลอด แล้ว หลอดนี้ขาดอีกพวกเนี้ยก็ยังติดหรือว่าหลอดนี้ขาดเขาต่อขนานนะฮะไม่ได้ต่ออนุกรม มันก็แถวนี้อีก3หลอดก็ยังติดนะฮะ หรือว่าหลอดบนขาดหลอด2หลอดนี้ก็ยังติดนะฮะ คือเวลาเล่นของก็ต้อง เป็นทาง เทคนิคบ้าง นะฮะไม่งั้นก็ต้องดูคลิปชาวบ้านเขา ว่ามันเป็นยังไง โอ้โหโซล่าเซลล์นะฮะ โอ้โห เด็ดดวงนะฮะ คือตรงนี้ยังไม่ทำอะไรนะฮะยังไม่เปิดยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ต้องเอาไปตากแดดก่อนนะฮะโอ้โห คนกินแดดนะฮะไม่ใช่เครื่องกินแดดนะฮะ โอ้โห มันชอบแดดเหลือเกิน ก็พอเล่นเนี่ยเล่นพอขำๆนะฮะราคาก็ไม่แพง ถ้าเล่นจริงจังก็ประมาณ 1,200 บาทนะฮะ ตัวเรือนมันจะเป็นเหล็กนะฮะ อันนี้เล่นพอขำๆนะฮะ ตัวเรือนเป็นพลาสติกนะฮะ อายุใช้งานก็ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ 3-5 ปีพลาสติกก็กรอบนะฮะ แต่ก็ราคาไม่หนักเอาการนะฮะ100 กว่าบาท ถ้าราคาประมาณ300เนี่ยแล้วเป็นตัวเรือนพลาสติกเนี่ย เก็บตังค์ไว้ซื้อ 1,200 ดีกว่า นะฮะคุ้มกว่า อันนี้ก็เป็นขำๆ3 ปีถึง5 ปีไปก่อนนะฮะ รีโมทเขาก็มีให้ด้วยฮ่าฮ่าเป็นไงเล่า มีแท่นยึดนะฮะ ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะฮะ แท่นยึดก็มี เฟืองล็อกให้ด้วยนะฮะ แท่นยึดมีเฟืองล็อกให้ด้วย นะฮะ ก็เดี๋ยวไปตากแดดกันนะฮะ เขาชอบแดดมาก ไม่รู้เป็นโรคอะไร เกิดมาชอบกินแดด มาแล้วนะครับโอ้โห เขาชอบแดดนะฮะ คือซื้อมาถึงเนี่ยอย่าเพิ่งทำใช้งานนะฮะ อย่าเพิ่งกดรีโมทอย่าเพิ่งเปิดสวิตช์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ตากแดดไว้สักวันหนึ่งก่อนนะฮะ เพื่อกระตุ้นแบตเตอรี่นะฮะ เพราะว่ามันจะต้องสำรอง ไฟไว้ที่แบตก่อนนะฮะ คือ QC เนี่ยเขาก็มีแบตมาบ้างนะฮะ แต่ว่ามันก็มีการลดระดับของแบตนะฮะ ความต่างศักย์ หรือว่าความเสถียรในระบบนะฮะ มันก็จำเป็นนะฮะที่จะกระตุ้นแบต ด้วยการชาร์จ พลังงานจากแดดนี่แหละเข้าไปใน แบตเตอรี่ก่อนนะฮะ แล้วเพื่อให้อุปกรณ์ IT อะไรต่างๆ IoT นะฮะ พร้อมที่จะใช้งานด้วย ตากแดดไว้1วันนะฮะ เขาชอบแดดมาก ไม่รู้เป็นโรคอะไรมีแต่เปิดลังโจรทั้งนั้นเลยนะฮะ เปิดลังโจรอะไรโซล่าเซลล์เนี่ย อะไรก็โจรต้องเปิดลังโจรด้วยนะฮะ โหเห็นหลอดแล้วมัน ฮารูฮาลานะฮะโอ้โห ชอบนะฮะชอบของเยอะ หลอดเดียวไม่ชอบ ขาดแล้วยังมีอีกหลอด2หลอด5หลอด6หลอดนะฮะ เซ็นเซอร์นะฮะเซ็นกันจนเซอร์ อันนี้ on off นะฮะ ตัวรีโมทก็ โอ้โห ใครว่า made in China ขำๆนะฮะ เดี๋ยวนี้เขา made in Inter China นะฮะ เขามี safety แบตเตอรี่นะฮะ safety ถ่านกระดุมอ่ะ โอ้โหธรรมดาที่ไหนชักออก เห็นไหมฮะโอ้โห ชักทันทีเลยนะฮะ ชักออกก็ใช้งานได้นะฮะ เห็นหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่แบบขำๆนะฮะโอ้โหมีโหมด1โหมด2โหมด3นะฮะ มี SOS นะฮะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปกดนะฮะต้องชาร์จโซล่าเซลล์ให้จบก่อนก็หลังจากชาร์จ ไฟนะฮะ ตากแดดไว้ตั้งแต่เช้า จนค่ำนะฮะแล้วก็มาแขวนไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ สถานการณ์นะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่เขารอเซ็นเซอร์นะฮะ รอเซ็นเซอร์ที่จะเข้าไปใกล้นะฮะ เดี๋ยวดูเซ็นเซอร์เขาก่อน เข้าไปใกล้แล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้ สว่างจ้าขึ้นมาเลยนะ ฮะมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะคือเขาจะเปิดไฟหรี่ไว้ตั้งแต่ที่แรกนะฮะ แล้วก็ แล้วก็พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะ ติดขึ้นมา คือถ้าเปิดไฟหรี่ทั้งคืนเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ได้นานนะ น่าจะอยู่ได้สว่างเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไฟหรี่มากๆเลยนะ แต่ส่วนรีโมทนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันการเปิดการปิดประมาณนั้น แต่ตอนเช้าเนี่ยจะดับสนิทเลยแต่ถ้าเอาไปอยู่ในที่มืดเนี่ย ตัวของโคมโซลาร์เซลล์เนี่ยจะติดขึ้นมานะฮะรีโมทก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะน่าจะเปิดปิดสวิตช์ ประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องลองดูระยะยาวนะฮะว่าทนทานขนาดไหน แต่เพิ่งซื้อมานะฮะ แล้วก็ ตัวของเปลือกนอกเนี่ยยังดูเป็นพลาสติกยังบอบบางอยู่ ไม่รู้ว่าระยะยาวมันจะ ทนหรือไม่ทนนะฮะ แต่เห็นคนเล่นเยอะฮะรีวิวไปเยอะ นะฮะ ก็คิดว่ามันจะ ทนทานพอสมควรอยู่ นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ด้านนี้เขานะ ด้านโซลาร์เซลล์ ก็ ในระดับหนึ่งก็พอใช้งานได้3 ปี 5 ปีแต่10 ปีไม่น่าจะถึงนะฮะ เพราะอยู่ถึง10 ปีนี่ก็คงจะทนมากๆนะ สมัย20 ปีที่แล้วผมเรียนมหาลัยนะฮะผมไปเดินบ้านหม้อ โอ้โหโซลาร์เซลล์เนี่ยแผงหนึ่งเนี่ยแพงมาก 6,000 ขึ้นมั้งฮะ แล้วไอ้พวกอะไรเซ็นเซอร์พวกแบตเตอรี่อะไรเนี่ยมันยังไม่เกิดนะฮะ แต่ตอนเนี้ยจีนนะฮะ เขาทำทุกอย่างเลยนะฮะ ทำทั้งเซ็นเซอร์ทำทั้งอะไรทำเป็นแบบ คือทำเป็นแบบชุดสำเร็จมาเลยอะฮะเขาเก่ง LED นะฮะ เก่งธาตุอะไรนะไดโอดเปล่งแสงอะไรพวกเนี้ย คือบริษัทฝรั่งอเมริกันเขาก็เข้าไปเปิดกิจการใน จีนเยอะนะฮะให้จีนรับจ้างผลิต OEM Maker นะฮะรับจ้างผลิต มันก็เลยทำให้เขาเก่งนะฮะลูกหลาน เขาก็มาทำโซลาร์เซลล์ทำ ไดโอดเปล่งแสงนะฮะ LED ขึ้นมา คือความเก่งเขาก็เยอะอยู่แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เหมือน เสี่ยวหมีเหมือน อะไรอะหัวเว่ยพวกเนี้ย คือถ้าเป็นหัวเว่ยทำโซลาร์เซลล์แล้วทำหลอดไฟอย่างเงี้ย นะฮะผมว่ามันจะทนนะ เพราะว่าบริษัทพวกนั้นเขาวิจัยอะไรเนี่ยเขาพัฒนาความทนทานทดสอบทดลอง มีห้องทรมานสิ่งแวดล้อมนะฮะ ความร้อนความหนาวนะฮะอุณหภูมิอากาศแสงแดดอย่างเงี้ย มันจะมีห้องทรมานสภาพแวดล้อมนะฮะก่อนที่จะเอามาขาย ถ้า10 ปี 20 ปีเนี่ย ถ้าเสี่ยวหมีทำนะฮะ หรือว่าหัวเว่ยทำเนี่ยโซล่าเซลล์แบบ เต็มที่นะ ผมว่าทน แต่อันนี้ก็ลองขำๆนะฮะ164 บาท นะฮะก็ ซื้อมาขำๆก่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะถามถึงความทนทานก็คงจะไม่ได้ แต่ว่าถามถึงความถูกแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การใช้งานก็โอเคนะฮะมันถูก มันสบายกระเป๋าเราอะ แบงค์พันก็เหลือทอนตั้ง เท่าไหร่800กว่าบาทนะฮะ840ประมาณนั้น มันก็ยังมีเหลือทอนอะนะฮะ แต่ถึงตอนนั้นมันน่าจะมีบริษัทที่แบรนด์ดังๆเกิดขึ้นอีก5 ปี 10 ปีต้องมีชื่อบริษัทแล้วล่ะ นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่ง ฮ่าฮ่าคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ เจ้ากินแดดใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนเจ้านี่เขากินไฟ ฮ่าฮ่า กินไฟตลอดเลยนะเจ้าเนี่ย ไม่กินแดดใช่ไหม ฮ่าฮ่า